อย่าร้องดังนะลูก
อย่าพึ่งเด้อ
มืออะไรอะเราอะ
เอาเสียงลงนิด
มืออะไรอะคิดถึงไหมอะ คิดถึงไหม
เอาทำไมไม่คุยกับพี่เลนนะคิดถึงไหมคะ
มันสิหึงน้ำเฮาหมุนตุ้มนี่ล่ะ
จ้า
ตุ้มมันใส่ยา เหมือนพี่โบไปตลาด เป็นไง ความรู้สึก
เจ็บอยู่
เจ็บอยู่
แต่อดได้
เจ็บแฮงอยู่บ่แพ เจ็บแฮงหรือ
เข็มเนาะเข็มแทง
เอาเจ็บแฮงหรือว่าเจ็บแบบรู้สึกว่าเจ็บแต่ทนได้
รู้สึกว่าเจ็บแต่ทนได้
อ๋อ
ไอเกี่ยวมันอ่ะพี่ว่าหมุนเข้าทางในแต่ถ้าหนูสิหมุนหนูหมุนออกทางนอกหรือว่าถ้าหนูกลัวแป้นข้างหลังมันหลุดหนูกลับมาที่นี่แล้วให้พี่หมุนให้ก็ได้
ก็แสดงว่ายังเจ็บไม่ถึงที่สุด
หาเจ้าบริมนต์ภาษา
หมุนแล้วแต่ว่าความหมายเป็นเวลาเจ้าสีถอดออกอะนะเออเออทำหมุนเข้าในแต่
เปิดเทอมหรือยัง
อ้าว
ถ้าตัวสีถอดออกแล้วตัวหมุนออกนอก
สวย
มันเป็นเกี่ยว
ให้ถอด
เออ
พี่คุยกับพี่เลนหน่อยสิ
โอเค ไหวไหมรูที่สอง สวย
เออไหว
ไหวเนาะเอาตรงนี้เนาะโอเค
ไม่ไหวก็ต้องไหวแหละ
ไม่ไหวก็ต้องไหว
มาครึ่งทางแล้ว
คุยกลับไป
เจ็บก็ทนเพราะอยากสวย
นี่นะคะอะไรหนา
มาถ่ายแล้วเนาะ
หนา
ใช่
จากเลย
สวยงามสวยมาก
คอนเทนต์ตลอด
อืม
ว่าเส้นต่อเส้นเอาเวลา
เอาให้เพื่อนเขาดูแล้วว่าคนสวยเจาะหูเนาะ
ของเรา
อันนี้ช่อใช่ไหมคะ
คนสวยเจาะหู
มันจะไอช่อหนึ่งมันจะมีสามเส้น มันจะเป็นแง่
มันจะไม่ติดกันบ่
ตั้งหูมันขนาดใหญ่แต่ว่าหูเราต้องเฮ็ดให้มัน balance กันนะ ก็จะติดกัน
พี่แต่เห็นหน้าขาวก็มาทาครีมหน้าขาวครีมอะไรแนะนำ
นิดนึงนะ
หนูเหรอหนูก็ใช้ครีมเซเว่นไม่รู้ว่าตัวไหน แต่ว่าหนูว่าครีมเซเว่นนะมันจะเห็นผลช้าแต่มันก็ใช้ดีอยู่แต่ว่ามันจะช้า
หน้านิ่งมากนางแบบ นางแบบหน้านิ่งมาก
นิดนึงนะนิดนึงนะ นิดนึงนะ
เจาะต่างหูสวยที่เรณูนคร ช่างมัดคนสวย นางแบบคือน้องแพร
ตัวนี้ดึงแฮงมีซิบซิบนิดนึง ไม่ต้องตกใจมันเป็นปกติเข็มใหญ่
วันนั้นมันเขามา ในข้างหลังนะมาหนูก็ต่อขนตาพี่เมย์ก็สักคิ้ว
ของโอขึ้นมาทีแรก
อ๋อเราจะกดเลือดไว้ก่อนใช่ไหม
มันแล้วแต่หูบางหูก็ออกบางหูก็บ่ออก
เราจะกดไว้ประมาณกี่นาที10 นาที
ก็กดจนมันแบบหยุดนะแม่
บอกแค่นี้
คือเราจะรู้ยังไงว่ามันหยุดเราปล่อยแล้วถ้ามันซึมอยู่ก็กดต่ออย่างนี้เหรอ
แม่น ได้อะไรกินอ่ะตรงนี้
ไหนนี่ขนมฝากพี่เบนซ์น่ะ
ตอนแทงก็เจ็บได้ตอนถอดนี่เจ็บ
เออตอนเฮาส่วนตั้งหูนี่มันสิเจ็บตอนนี้แหละ
เป็นยังไงไปเรียนไปโรงเรียน สนุกไหมคะ
ก็เป็นเรื่องปกติถ้าแทงแล้วไม่เจ็บมันก็ผิดธรรมชาติ ก็มีเจ็บแล้วปะเจ็บบ้าง
เริ่มออกแล้ว
สองเลือกได้
ตอนเฮาดึงตั้งหูออกมันสิ
หมายถึงแบบไหนตอนเปลี่ยนต่างหูออกเหรอ
ตอนเปลี่ยนต่างหูออกจากเข็ม จะมีความรู้สึก
เปลี่ยนหรือยังนี่
เปลี่ยนแล้วเหลือแต่ใส่ตุ้มข้างหลัง
อ๋อเข็มแทงแล้วก็ถอดเข็มออกแล้วก็เอายัดต่างหูเข้าไปแทนแบบนี้บอก
ใช่
โอ้ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะ ใครที่อยากเจาะหูคิดว่าทนเจ็บได้ก็เจาะเนาะ คิดว่าทนเจ็บไม่ได้ก็ไม่ต้องเจาะ แต่มันมีสเปรย์ยาชาให้อยู่ใช่ไหม
สเปรย์จะช่วยได้ในระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้ช่วยเยอะ
เหมือนเราทำคิ้วนี่แหละ
ใช่
เหมือนใส่ยาชาแต่ทำมันก็เจ็บเหมือนเดิม
สวยแท้แพ้ อืมอันนี้คือ
โอเค
เออเนาะมันแบบ
ขนาด มันเท่เห็นไหม
มันติดกันอะ
ไม่หนูต่างหูมันใหญ่หนูอย่าไปจับมันต่างหูมันใหญ่ถ้าเปรียบเสมือนรูใช่ไหมมันก็จะอยู่ตรงนี้พอดี
เออมันต้องห่าง
อันนี้แบบว่าจะถอดออกแล้วก็
นี่รูมัน
ติดติด
ไหนดูใกล้
ไม่ได้ไกลกันนะไอ้น้องแพรนี่เท่ากันเลยนี่เห็นไหมนี่
ๆอืม
เห็นไหมเออมันจะประมาณนี้ประมาณนี้ หูมันจะอยู่ประมาณนี้นางมองกลมๆนี่มันจะอยู่ประมาณนี้มันจะห่างกันประมาณนี้
อืม
แต่ต่างหูเรามันใหญ่ไงก็เลยเป็นอย่างนี้
เออ อย่าจับบ่อยระหว่างวันแล้วก็
โอเค
7 ถึง 14 วันเปลี่ยนถ่ายต่างหูได้แต่ถ้าหนูจะทำความสะอาดนะหนูเอาน้ำเกลือหรือว่าน้ำอุ่นเฮานะหนูเอา
อ๋อ
cotton bud จุ่มน้ำร้อนแล้วก็พัดพัด
ทำทุกวัน
ไม่ก็เฉพาะเวลาแบบเจ็บๆคันๆประมาณวันมื้อที่สามมื้อที่สี่นี่แผลมันสิเริ่มหาย มันสิเป็นเจ็บๆคันๆเฮาก็ เอาน้ำเกลือหรือว่าน้ำอุ่นสะอาด
มื้อสองมื้อแรกมันอาจสิมีแบบเหมือนน้ำเหลืองออกมา
เออ แม่นเฮาก็เอาเช็ดแต่ว่าไม่ต้องไปเช็ดตรงรูมันโดยตรงเช็ดรอบๆแผล
อาจสิคันๆอืม
เออ
อืม
7 ถึง 14 วันถ้าหนูอยากเปลี่ยนอันใหม่ก็เปลี่ยนได้แต่ถ้าหนูเอาชัวร์เลยก็เดือนหนึ่งค่อยเปลี่ยน
อืม
แต่ไม่ต้องไปจับอะไรมันบ่ต้องไปหมุนบ่ต้องไปเฮ็ดหยังมันหั้นนะ
อืม โอ้นางแบบนางแบบคือสวยแท้เนาะ อืมนางแบบคือสวยแต่ว่า
สวยแล้วเห็นบอก
อ่ะโอเค รู้จักวิธีรักษาดูแล
เอ
ไม่ใช่